เข้าไปอยู่นะครับในการบริหารงาน ที่ทางเทศบาลทำให้ได้นะครับ
ครับซึ่งทางศูนย์บขสได้ทำบุญเป็นประจำทุกปีนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ แม่นะครับครับก่อนเทศกาลวันแม่นะครับก็ หน่วยงานราชการนะครับเทศบาลนครพิษณุโลกนะครับนะครับผู้ประกอบการนะครับนะครับทุกๆท่านทุกๆร้านนะครับทุกๆที่เลยนะครับรถสี่ล้อเล็กนะครับครับให้บริการนะครับประชาชนนะครับผู้โดยสาร
กราบเรียนท่านนายกเทศมนตรีนะครับคณะท่านรองนายกเทศมนตรีคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับและ พี่น้องชาวได้ มาถึงนะครับเดี๋ยวเราจะได้ประกอบ พิธีกรรมนะครับ
นี้นะครับโดยธรรมเนียมปฏิบัตินะครับจะต้องให้ตะวันตกดินนะครับครับจึงจะ ตะวันตังอภิวาเทมิ ทันเตวิสุงวิสุง ทุติยามปิมยัง ตติยามมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะมะนิติกา
นาติปาตาเวระมณี
เมตรูเปกิริสิขระตเตจันตริกเท วิมา เนภุมมาจยันตุเทมัสสวนกา สนะโม ตัสสะภะคะวะโต พุทธัง มิตติยามปิธัมมังสรณัง
ครับสาธุนะครับ ครับท่านนายกประเคนพระป่านะครับ ครับสาธุนะครับแล้วก็ขออนุญาตท่านเจ้าหน้าที่นะครับได้ลำดับต่อไปขอท่านเตรียมตัวกรวดปุราปาริปุเรนติสาครังตุมหังคิปเมโอปนารโส
ทะเลอปลาจิตาปาลังเกสีเสปะ
นะครับ ครับสาธุกำลังใจนะครับ แล้วก็ เป็นผู้ใหญ่นะครับไม่ใช่ผู้ใหญ่นะครับ ไป ก็ ขอรับเป็นใน ตามพิธี วัดกำลังกาย งาน นะครับ ให้ญาติโยมไปสามพันห้านะครับและ